อะแฮมอะแฮม ก่อนที่จะเข้าไปดู อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามเพจสมเกียรติกันด้วยล่ะ พร้อมแล้วก็เข้าไปรับชมกันเลย
Stay out and stay alive
ข้างล่างนี่ศพใคร
Fuck me แจม
ได้อยู่
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
อุ้ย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 
อุ้มคำว่าเพื่อนมันลบได้นะ
ผมต้องรอพี่ป่ะ
ว้า
รอดิเดี๋ยว
ผมจะรออยู่ข้างบนนะพี่
นานๆทีผมเข้ามาเล่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถึงแล้วว่า เอาว่ะ อย่างแจ่ม
เดี๋ยวเปิดเทอมผมก็ไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้แล้ว
อย่างไม่รู้เนี่ย
อ่าคุณจะเอาแบบทรมานคุณก็ไปทางขวาผมไป safe แล้ว
คนเราอ่ะมันต้อง
บันไดน้ำแข็งกูถูกทางแล้วเนี่ย ถูกแล้วมั้ง
ถามมาชิวดิกูเสี่ยงมาเยอะแล้วเป็นไง
อู้
นี่กูยังชีวิตรอดอยู่
อู้
ใช่
วายุโดนพ่อแม่โทรศัพท์เหรอ
เมื่อกี้
ไม่ครับ
ที่โดนไป
ไม่มีเวลาเล่น
เหี้ยเหลือเจ็ดแล้ว
อ๋อเรียนเรียนหนักหรือว่าทำงานหนัก
เอาง่ายๆ
ศพใครอ่ะมีมีคนนอนอยู่นั่นน่ะคุณน่ะเดี๋ยวเราก็เป็นคนต่อไปคุณเห็นไหม
อุ้ย fuck
คุณเห็นไหมข้างล่างอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวเราก็เป็นคนต่อไป
ดูช
เรียนหนัก
ญี่ปุ่นมัน
แล้วพี่
อะไรนะพี่
โดด
ให้มัน
เรียนหนักเหรอ
เราไม่
ใช่ครับเรียนหนัก
เราถึงจุด
ค่อนข้างหนักเลยแหละ
จุดยอดละ
เรียนอะไรอ่ะ
จุดสุดยอดเลย
ญี่ปุ่นครับมัน
ฮะ
เรียนอยู่ประเทศญี่ปุ่นหรือว่าเรียนเรียนญี่ปุ่น
What
เรียนชาภาษาญี่ปุ่น
ไอ้พวกตะวันออก
ไอ้พวกตะวันตก
เฮ้ย
อุ้ยเสียดายละ
พี่สู้ๆหมาสู้ๆหมาต้องไป
เฮ้ยมืดหมดเลยคุณโอ
โอ้ยยากจัง
ไปถึงที่
ขอบคุณครับ
ที่
ถึงตรงไหน
เฮ้ยโอดินโอดิน
กูชอบ
โอดิน
Nice
คุณเห็นเลือดผมไหมคุณเห็นเลือดผมไหม
นี่ไหมกระโดดผ่านไหม
ใช่ตรงเนี้ย
อุ้ยคนนี้ไม่เคยมา
อะไรคือ easy normal วะ
อ่า ถ้าคุณเลือก easy คุณก็น้ำแตกอ่ะถ้าคุณเลือก normal คุณก็มาต่อยกับผมอ่ะ
โอ้ยแต่มันโอ้
ผมเป็น last boss
หมาเพราะไอ้ตรงเนี้ยหมาต้องกระโดดตลอดเวลาเพราะว่ามันจะมีพัสดุ
เฮ้ยลื่นเหรอ
กระโดดกระโดดกระโดด
ไม่ตาย
ธงนี้มันมี
กูแล้วตอนนี้
ธงธงมันมีผลอะไรปะเนี่ยเรื่องประเทศ
เอ๊ะ
อ๋อไม่มีครับไม่มีไม่มี
อ๋อตรงนี้มันก็เป็นอย่างนี้เอ้า
ญี่ปุ่น
อ๋อ
ประเทศไหนวะคิว
โอ้
วิดีโอ
แม่ก็ถูกแล้ว
ได้ละญี่ปุ่น
แม่แค่เดิน
เออกลับมาที่เดิม
น้ำก่อนเลยกู
มันคนอีสาน
แล้วไปทางไหนต่อผมหลงทางอ่ะหลงทางในใจเธอ
เล่นยังไงวะ
ขับเจ็ตสกียัง
กลับมาที่เดิมเลยจ้า
มันเล่นยังไงเนี่ย
ไอ้ท้ายมันไอ้
เดินครับเดินเดินทางเดินทางขึ้นภูเขา ever fucking lake
โอ้
นี่คุณอยู่ไหนอะ
เราไว้จุดตอนมี
ไม่รู้
อุบัติเหตุพี่
เออนั่นแหละแต่ไม่มีใครมาไงกูเลยจุดเลยเราไม่มีหมอแล้ว
จะไม่มีใคร
รถอีกแล้วเหรอ
มาช่วยเรา
อ๋อที่ผมเดินกลับนี่หว่าไอ้เหี้ย
จัดอะไรดีป่าวะแปดร้อย Robux เป็นหมอแล้ว
นี่คุณได้ขึ้น
แล้วออกไปไงอ่ะ
การเดินทางของฉันคือการเรียนรู้
เธอคือเรียนเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเฮ้ยผมเจอแล้วอ่ะ
โคตรบังหน้าจอเลย
ฮะ
จีนทางนี้ไปยาก
ผมเจอเจ็ตสกีอ่ะ
เล่นยังไงอ่ะ
เดินครับเดินเดิน
กลัว
ปีนภูเขา
ไหนทางนี้เหรอเอามา
ไปทางไหนวะ
นี้เหรอ
ไปถึงแคมป์แล้วพี่
ทางนี้แม่ต้องซูม
โอ้
ตัวเข้าแล้วเนี่ยเพราะทางนี้มันอันตรายแม่ต้อง
ใช่เหรอนี่คือใช่
กระโดดชึบ
ไปทางไหนวะ
น่าจะ
ทางนี้ทางนี้ยาก
แล้วคุณขับไปทางไหนอ่ะคุณขับไปทางไหนขับไปทางไฟใช่ไหม
อะไรคือโปรแพ็กเกจ
โอ้จุกจัด
แท่งแดง
ตรงเนี้ยคือกูบอกเลยชี้ชะตาเลยถ้ากูลงตรงเนี้ยแล้วกูเสียเลือดเมื่อไหร่อะก็คือนั่นแหละตายเลยนะ
เออมีคนเป็นคนลาว
บิช
ใช่ผมเป็นคนลาว
แล้วผมจะเข้าไปเล่นยังไงวะเนี่ย
ขึ้นลำโพง
คุณก็คุณคุณก็เอากล้องออกก่อนแล้วก็เดินไปเลย
ดุช
ทางนี้ถ้าแม่
ยังไงวะ
อันนั้นนะอะไร
เดินไปเรื่อยคุณจะมีแบบเดินตามแผ่นกระโดงกระโดดไปเรื่อย
ตรงนี้น่าตั้งแคมป์
มันมีให้กระโดดแบบแผ่นไม้แบบ
มืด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 
แต่มันมีเยอะกว่าเดิม
วะ
พายุถึงแล้วระวัง โอ้แมน
แม่พายุมาถึงแล้ว
ตามไม่ใกล้ตามไม่ใกล้
โอ้ fuck bitch.
เฮ้ยไปไปอย่าลงไป
Damn.
มันมีเพนกวินด้วยนะระวัง
เชิญ
ไม่เสียงมันเยอะจังวะ
นี่เพนกวินเต็มเลย
ไม่แน่
Yeah, bitch.
เป้
ก็เดินลงไปเลยไม่กลัวอะไร
I have been blessed.
ไม่ใช่ว่ายน้ำเหรอว่ายน้
กระโดด
ไม่ใช่ว่ายน้ำ แล้ว
Damn, bitch.
ว่ายน้ำแล้วคุณตายนะ คุณจะหนาวจะแข็ง
ลงไป
อายุคุณกลับมาคุณไปไกลยังผมกลับมาแล้วผมกลับมา
Hot hot. โอ้
เปิดไฟไงพี่
Damn.
อ่า
ไอ้ด้านซ้ายที่เป็นรูป
อุ้ยหมีผมอยู่กับเพนกวิน
แสงอ่ะ
คุณอยู่ไหน
แม่ต้องกระโดดแล้วกระโดดบันได
โอ้
แฟด
เฮ้ย
เออ
นะ
คุณกลับมาหาผมดี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผม
เฮ้ย
ผมอยู่ตรงผมอยู่ตรงเต็นท์
หนูไม่เข้าใจมันทำไมมันทำไมอ่ะ
เสียมาก็ต้อง
หนูไม่เข้าใจมันทำไมอ่ะมันทำไมอ่ะ
ไปทางนี้
กินน้ำก่อนเลย เรารอพายุ
พายุมันลง
หมดแล้วค่อยไปดีกว่า
มันลง
สภาพไม่น่าไหวตายเลย
แม่กระโดด
ผมเป็น The Watcher แล้วผมไล่ดูทุกคนก่อน
มาต่อ เนาะใครอ่ะ
มาตั้งนานไอ้เหี้ย
พายุเหรอ นี่พายุเลือกชุดนี่นี่นี่สีแดงเลือกได้แค่สีแดง
เขาล่วงไปแล้ว
ใช่พายุเลือกได้แค่สีแดง
ก็ก็ไปก็ไปกดปุ่มเดินฝั่งซ้ายก็เรียบเด็กในมือถือ
เออนี่หมวกกับกระเป๋านี่ของกินอยู่ตรงนี้เอาของกินเนี่ยของกินอยู่ข้างนอก
ทุบเนื้อไปทุบเนื้อไประบายความโกรธในการทุบเนื้อ
นี่ นี่ chocolate bar chocolate bar Snickers Snickers
แม่งอุตส่าห์จะเดทกับ
นี่นี่
ทำแล้วทำไมไม่ปฏิบัติ
ไป เดินเดินทางนี้
ที่ที่
ตามมาเลยวายุทางนู้น
ขึ้น อย่าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย เอาน้ำไปเติมให้มีมิชิ
ทางนี้ทางนี้
เอาแก้วน้ำไปเติมน้ำให้หน่อยสิ
ทำไมหวานอยู่นะ
พี่พี่เจ้าที่เจ้าถิ่นแถวนี้ตายหลายรอบแล้ว
ขอแห้ง คอแห้งทุกรอบเลย
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เอาใช่ใช่ไม่ใช่เด็กใช่ใครอ่ะ
อืม
ตายสิบรอบ
ไม่ใช่เด็ก
ไหน
ตายจนท้ออ่ะ
กับกินนะจ๊ะ
นี่รอผมก่อนนะผมกำลังไป
เดี๋ยวเอาไปทอดให้กินนะไหมเหมือนแมงทอดอ่ะ
เอ้า เฮ้ย
นั่นนั่น
วายุไปไหนวะ
มีรอผมก่อนผมกำลังไปผมกำลังกลับไป
speedrun speedrun ไอ้นี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้เสียงใครให้คนที่บอกให้รอนี่ใครเนี่ย
มีมีไอ้เหี้ยกะโหลก
ผมกำลังกลับไปผมกำลังกลับไป
มามาวายุมา เออ เออเออเออ เออเออ เออ เออ
เอาแล้วออกไปไง
เอ้ยเอาว่ะ โอ้ย ไปวายุไป
ไปเร็ว ผมจะตามหนีให้ทัน เฮ้ยนำหน้าหนีดี
ใครเล่นเครื่องอ่ะ
อืมมีอะไรวะเนี่ย
ใครบึ้นเครื่องอะไรอ่ะ
ผมเล่นเครื่องไอ้นี่อยู่ ไอ้รถเจ็ตสกีผมโอเคไม่น่าเร่งเลย
กูชอบ nice
โอ้ล้มเลย
เว้ยผมปีนฟูจิซังมาตั้งหลายรอบแค่นี้ชิว
ฟูจิซัง
จะปีนทำไมฟูจิจัง
เอาวะเอาวะ อู้ อู้อุ้ย อุ้ย ตกได้ไงอ่ะโดนอะไรอ่ะ What the heck
พวกก็ไม่ตีลังกาไม่หยุดเลย
เอ้ยเอาวะ
ๆแป้งเร็ว
ครับผมรับทราบ
ดู
อุ้ยกระตุกอ่ะ กระตุกกระตุกกระตุกโอ้ยกระตุก โอ้ย
จากไหน เอาจากไหน
มุงเง
พี่ว่าไง
ไปหรือเปล่า
ค้นหาทีมฉุกเฉินเลยกูไปแล้ว
ไม่ใช่ที่ดูเฉินพากลับมาเต็นท์นะ
โอเค
ยิ้มเลย
ไป
เดี๋ยวยืนรอพี่แป้ง
น้องอยู่ไหนน้อง ฮิวกดเลย
ยืนรอกันเถิดมาแล้วมาแล้ว
ฉุกเฉินเลย
ผม
ไป
ผมลดความอยู่ผมสุขภาพดีพี่ผมเลือดแปดสาม
สวยน้ำอ่ะ หิวน้ำเหลือเกิน
โอ้ชีต แนมบ่เห็น
ไปช่วยพี่วาได้พี่พี่วาแกต้องการหน่วยฉุกเฉินมากเลยหน่วยแบบช่วยเหลือการการด่วนเลย
ไหนวะ
โอ้ไม่เอาเอาไปไกลๆไป
โอ้เรียกฉุกเฉินหน่อยไปไม่ได้
พี่วาพี่พี่วาพี่พี่มีปัญหาพี่กดวอลเลยพี่ เฮ้ยผมเห็นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ลงเลยเลยจอดเลยจอดเลย
อุ้ย
เอาตอนแล้วพี่ทำไม่ได้
มันขึ้นปีนขึ้นมาเนี่ยอุ้ยเช้าแล้วโอ้ยดีจังเลย ตาแทบปวด มืดเหลือเกิน
โอ้โอ้รับฮิว
เมื่อกี้ผมเห็นอะไรร่วงหล่นหน้าผมไปไม่รู้วบไปเลย
ฮิวอย่างนี้เลยเนี่ยเมอร์ซี่
มาแล้ว
โอ้ยตกเขาตกเขา
อุ้ย อุ้ย เจอ
ตายเขานักปีนเขากูจะรอดไหมเนี่ย
กูจะใกล้จะไปเริ่มใหม่แล้ววายุกูใจเหลือสิบเอ็ดดวงไอ้เหี้ย
กดฉุกเฉินในบ้างโทรอ่ะโทรวอกกี้ทอกกี้อ่ะ
สวัสดีทุกคนอยู่ที่เดิมเลยแคมป์เดิมเลยเนี่ยวายุไปก่อนเลยก็ได้นะ กู
แม่ให้คลิปสอนไหม
เออ
เป็นนะ
nice เติมน้ำก่อน วายุ
แม่ห้ามเหยียบ
หนีคุณอยู่ไหนอะ
ที่สุนัข
ที่เดิมเลย
คน
ไอ้เจ็ตสกีเนี่ย
ดีๆๆนั่นเลย
รถเนี่ย
อะจึ๊บ
เดี๋ยวรอผมก่อนกำลังไป
อะตัวนึงอะจึ๊บ
ไปหาสองหนุ่ม
ใจ
ซ้ายไม่เห็นเหรอไปอยู่นี่
อุ้ยหนูเห็นพี่วางรายการแล้วพี่วางมาถึงแล้วเหรอพี่วางสู้
แล้วฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะไปทางเรือดายชายเลย
พี่จะไปเส้นทางราชา
ไทยดีไต
ๆเอ้ย
ไทยดีไต
เหนื่อยว่ะ
จิวอยู่ไหนแคมป์มึงอยู่แคมป์ไหนเนี่ย
ปลอดภัยผู้หลุดปลอดเดี๋ยวลองไปทางปลอดภัยดูไหมเราไปดูทางปลอดภัยกัน
แคมป์ปัดเนี่ย
ทางปลอดภัยคืออะไรอะ
กู warp ไม่ได้อะ
อ๋อ
ไม่รู้ทางไปแคมป์สามด้วยไอ้เฮียนั่งเฮลิคอปเตอร์
ก็นี่ไงทางปลอดภัย ให้กูเดินมาทางปลอดภัยก็ได้ปะวะ
ควร
ไอ้เหี้ยนี่กูเดินมาทางอันตรายตั้งนานโถ่เอ้ย
ผมมีรองเท้าไหมไอ้คุณผมไม่เห็นรองเท้าผมไม่จำอะผมอ้วนเกิน
อ๋อไม่มี
ทำไมผมถึงไม่มีรองเท้า
ปลอดภัยก็เฮียแล้ว
ทำไมผมถึงไม่มีรองเท้าวะผมอ้วนเกินอะ
เอาปลอดภัย ก็บ้าแล้วตายขนาดนี้ ก็กลับมาที่เต็นท์หรูหรากันเลยสิคะปลอดภัย
ใช่ปะกูต้อง save ก่อนป่ะกูถึงจะกด
เกมปลอดภัย
พี่ลองไปเยืนเหยียบดูพี่แล้วพี่ก็จะได้เงินนะแล้วพี่ก็จะรวย
เราเริ่มต้นกันใหม่ได้ทุกคนเว้ย
เฮ้ยผมซื้อรองเท้ามาผมเหยียบรองเท้าแล้ว
แคมป์หนึ่งยังไม่ผ่านเลยดูแคมป์ดิ
บอกว่า Portal Mode
โหนี่คือเราอยู่แคมป์หนึ่งเลยทุกคนเราอยู่แคมป์หนึ่งแล้วสภาพยังไม่ถึงแคมป์เลยอะ
พี่ว่าค่อยๆพี่
เหนื่อยเนาะชีวิตอะแคมป์หนึ่งอะแค่แคมป์หนึ่งยังไม่ผ่านเลยอะกูอยู่เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
เดินมาเองก่อน
อายุไปไปไปลุยลุยลุย
วัน ที่เสน่ห์เด็ดเออแบบแบบเบอร์
รู้สึกไม่ค่อยหนาวเลยอะเหมือนชุดกล้วยใจคุ้มมากเลย
เอาเอ๊ะ
โค้ชคุณหมอว่า
มันมีสปริงเหรอหรืออะไรอ่ะมันมีสปริงไหมเนี่ยเด้งกลับไปด้วยสะท้อนเหรอเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โดนสะท้อน damage
เออมันเด้งกลับไปด้วยเอ้าเดี๋ยวคือมันลื่นเหรอ หรือเอ๋
แคมป์สามพี่
โอเคหายละ
เดินทาง
มีสะท้อนมีเด้งด้วย
การเดิน
เอาวะ
คิวและทงคือการเรียนรู้
โอ้ย
อยู่ในเต็นท์เหรอ
ไม่ผม
อ้าวยังไม่ถึงเลยยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ
จุดอ่อนไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
อ้าวคนตนีเดซึกา
โอ้ยอะไรวะนี่
คัมปะเตเน
ทิปเป็นห้าเหรียญครับทิป
ผมติ๊บเป็นสิบบาท
เลยครับ
โอ้ยติดคือเดี๋ยวติดแน่ติดอย่างเดียวเลย ติดบ่พักเลยเด้อ หุยตา
ดูไหนที่ใช่ก็เลือกเลย
ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย
พูด ว่าแต่หุยตา เย้ยเจ้ยเจ้
เซฟ
อะเจ้อะเจโอ้ยอะอะเจอะเจอะเจอะ
ปลอดภัยไว้ก่อน
เฮ้ยเจ้า หุยตา ตาหุยหุยตา
มาเข้าถ้ำกับผมนะ
แค่เท่าโอ้ยใจมีเพียงแค่เท่านี้ให้ไฟแค่เท่านี้ตายดิ
นี่กูอยู่แคมป์ไหน
โอ้ยมันเจ็บไปทั้งหัวใจทำไม
ตอนปีใหม่ขี้อินกับเพื่อนทุกคนเขาร้องกันหลังห้อง
เราว่าเรา
เพื่อนประจำของขี้ที่เขารู้จักเพลงนี้ดีอ่ะ
เยี่ยม
ตอนปสอง
ทุกคนมันเยี่ยมมาก
กับตอนป
สุดยอด
สามมาแบบ
ปีนไปไหนอ่ะ ไม่รู้
อ่าอ่าจบกันไปแล้วนะครับ ใครชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยล่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ